ณ ตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคุ้นกับเพลงนี้
ជួយស្នេហ៍រតែជ្រុលចង់ក្បែរគ្នាស្នេហ៍ដុតរញ្ជួយ
แต่มันยังมีอีกหลายเพลงที่เขมรป๊อปดันไปแอบคล้าย Kpop ด้วยความบังเอิญ จนชาวเกาหลีต้องออกมาตั้งคำถามว่าทำไมกัมพูชาถึงก๊อปเพลงเกาหลีดื้อๆแบบนี้ คนไทยที่ว่าคอมเมนต์แสบๆแล้ว เรื่องนี้คงต้องชิดซ้ายยอมให้กับเกาหลี เพราะชาวเน็ตเกาหลีแห่ออกมาแสดงความคิดเห็นได้แสบสุดๆ งั้นเรามาเริ่มกันเลยจากเพลง Ring Ding Dong จาก SHINee SHINee เป็นบอยแบนด์จากเกาหลีใต้ที่เดบิวต์มาตั้งแต่ปี สองพันแปด และเพลง Ring Ding Dong ปล่อยเมื่อปี สองพันเก้า ปัจจุบันก็กวาดยอดวิวไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านครั้ง สมัยก่อนถือว่าเป็นเพลงที่ฮิตและไวรัลสุดๆ จนกระทั่ง
Baby ម្ដេចខលមិនចូលរវល់ម្លេះ baby ចេះស្បែកមេដៃគេឆ្លើយមិនទុំនេ Busy ម្លេះទេថ្មនេះខលមិនចូល
ตั้งชื่อเหมือนกับต้นฉบับเลย ไม่ต้องถามเรื่องดนตรีทำนองจังหวะ เอาเป็นว่าลูกพี่แกเปลี่ยนแค่เนื้อร้องจากภาษาเกาหลีเป็นภาษาเขมร ส่วนท่อนไวรัลท่อนภาษาอังกฤษ เป๊ะ แม้แต่ชาวเกาหลียังเอาคลิปนี้ไปแชร์และเขียนแคปชั่นไว้ว่า ไอดอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ก๊อปไอดอลเกาหลีแบบหน้าด้านๆ
캄보디아의 보이그룹이 신곡을 선보입니다. 그런데
Baby ម្ដេចខលមិនចូលរវល់ម្លេះ baby
어디서 많이 들어본 것 같은데요.
ស្បែកមេដៃគេឆ្លើយមិន
심지어 노래 이름도 어딘가 많이 익숙하고 리듬과 박자, 안무, 후렴구 가사까지 뭔가 데자뷰가 느껴질 정도입니다. 이들이 따라한 노래는 바로 국내 아이돌 그룹 샤이니의 노래 링딩동입니다.
ซึ่งคลิปนี้มีชาวเกาหลีแห่ดูมากกว่า สองล้านห้าแสน ครั้ง คอมเมนต์กระจายกว่า สองพันสี่ร้อย คอมเมนต์ งั้นเราลองไปดูความคิดเห็นแสบๆของชาวเกาหลีกัน เริ่มจากความคิดเห็นแรก มันเละเทะจนไม่ใช้คำว่าโกรธนะ คือแบบพูดไม่ออก และก็ขำเป็นภาษาเกาหลี
คิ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  키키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 윽.
ถ้ามิวสิกวิดีโอยังสภาพนี้ บนเวทีก็น่าจะถึงขั้นลืมตาทนดูไม่ไหวแน่ๆ ชาวเกาหลีคนต่อมาได้บอกเลยว่าทำคุณภาพยังกระโชกความสามารถในงานโรงเรียน เพื่อหลบเลี่ยงกฎหมายลิขสิทธิ์สินะ แบบว่าวางแผนมาอย่างเจ้าเล่ห์ คนต่อมาได้บอกเลยว่า อ่า นี่มัน จุดๆๆไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น ไม่ได้รู้สึกเสียใจ หรือคับข้องใจ แค่รู้สึกเศร้าๆ สงสารสงสาร เห็นใจเท่านั้น แม่ดู เอ็ม วี แล้วเวทนาไปแล้วหนึ่ง ชาวเกาหลีคนต่อมาได้บอกเลยว่าขำไม่ไหว จะไปถึงขั้นผิดกฎหมายได้อย่างไร ขนาดฝีมือยังต่ำกว่ามาตรฐาน นี่มันอยู่ในระดับที่ควรเอาใจช่วยด้วยซ้ำ เวทนาไปแล้วสองคน คนต่อมาได้บอกเลยว่า จะทำขนาดนี้เรียก cover เถอะนะ ทั้งเนื้อร้องทั้งท่าเต้นก๊อปมาหมดเลยนี่
សាបសងនឹងគេឬអីការគួរចិនលែអូនអើយ
เมื่อต่อกันที่เพลง Super Girl ของ Super Junior M ปล่อยมาเมื่อปี สองพันเก้า น้อยหน้าที่ไหน ฝั่งกัมพูชาก็มี My Super Girls ที่ร้องโดยสี่หนุ่มบอยแบนด์สุดเท่ สุดเฟี้ยวฟ้าว สุดติ่งกระดิ่งแมว อย่างอันดา เอวิตา นัน และทรารา
You're my super girl 오직 그만 바라봐 매일
Oh my super girl feeling ខ្លួនដូចជាតារាគ្រាន់តែឃើញពេលណាជីវ៉ាដឹងទេចិត្តបងលួចស្នេហ៍ចរណៃ
My super girl 오직 나의 baby girl
Oh my super girl feeling ខ្លួនដូចជាតារាគ្រាន់តែឃើញពេលណាជីវ៉ាដឹងទេបងលួចស្នេហ៍ច្រណៃ Oh my super girl អូនជាម្ចាស់បេះដូងតែ
แหมถ้าจะขนาดนี้เรามาดูความคิดเห็นชาวโลกกัน เริ่มจากแม่จีนคนนี้ได้บอกเลยว่า Super Junior M ของกู วิดีโอนี้คือแม่งอะไรวะ และอีวงเนี่ยมันคือวงอะไร ชาวลาตินอเมริกันคนนี้ได้บอกเลยว่า นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย กล้าดียังไง
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า เอ้า อีบ้า
International Fan คนนี้ได้บอกไว้ว่า นี่มันคือ parody หรอ บอกฉันที เพราะฉันหาเหตุผลอื่นมาอธิบายไม่เจอจริงๆ โดย parody นั้นคือการลอกเลียนแบบจากต้นฉบับ ชาวไต้หวันคนนี้ได้บอกไว้ว่า คนกัมพูชาเห็นมิวสิกวิดีโอของประเทศตัวเองแบบนี้เขาจะรู้สึกระอายกันบ้างไหมนะ ส่วนชาวลาตินอเมริกันคนนี้ได้บอกไว้ว่า พวกที่ไร้ความสามารถที่พยายามหาชื่อเสียงโดยการเอาแรงของนักร้องตัวจริงมาใช้ แหม่แอดบอกได้เลยว่ามันแรง ความคิดเห็นชาวไทยต้องชิดสายแล้วแหละ
Oh my super girl feeling ខ្លួនដូចជាតារាគ្រាន់តែឃើញពេលណាជីវ៉ាដឹងទេបងលួចស្នេហ៍ច្រណែ Oh my super girl អូនជាម្ចាស់បេះដូងតែមួយ
เพลงต่อมาเป็นเพลงที่ทำให้แอดรู้จักคำว่า Kpop ก็น่าจะเพลงนี้แหละ Nobody จาก Wonder Girls
I want nobody, nobody but you.
แน่นอนว่าเมื่อเธอมี Nobody ได้ ฉันก็มี Nobody Nobody but you เหมือนกัน
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
มันเหมือนจนตอนแรกแอดคิดว่าน่าจะเป็นการ cover แต่ทว่าลิขสิทธิ์ของเวอร์ชันเขมรนั้นมันอยู่ที่กัมพูชาซะอย่างนั้น
សូមត្រជាងហើយកុំឡាយប្របបាច់បបាញ់រៀបរម្នងសងមិនច្រឡំពាក្យណៃណងបោកស្រីស្ទីលមិនខុសមុនតម្រងរៀបប្រជាថ្មីគ្មានអ្វីមើលឃើញគួរជឿមិនជឿពាក្យប្របោកឡើយស្នេហ៍ប៉ាប្រុសព្រានស៊ូនៅឯកា
เรามาดูชาวเน็ตเกาหลีกัน นี่มันก๊อปตรงๆแบบนี้เลยนะ ชาวเกาหลีคนต่อมาได้บอกไงว่า แต่สิ่งที่พวกเขาไม่สามารถก๊อปปี้ได้คือใบหน้า ชาวเกาหลีคนนี้สั้นๆ ง่ายๆ ของปลอม ไม่มีวันชนะของแท้หรอกจ้า โดยไอเรื่องที่ว่ากัมพูชาก็เพลงเกาหลี ถูกสื่อเกาหลีตีข่าวด้วย โดยพาดหัวข้อข่าวไว้ว่า นักร้องชาวกัมพูชาเลียนแบบกระแส Kpop ในเนื้อข่าวก็จะประมาณว่ากัมพูชานั้นได้เลียนแบบกระแส Kpop K-Wave ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีถึงกับตั้งคำถามไปว่า กัมพูชาควรหยุดก๊อปปี้เพลงได้แล้ว และควรมีความละอายใจบ้าง การลอกเลียนแบบอย่างไร้ขอบเขต เช่น Wonder Girl เวอร์ชันกัมพูชา ลอกเลียนแบบแม้กระทั่งท่าเต้น Nobody ทั้งหมด และ SHINee Ring Ding Dong เวอร์ชันกัมพูชา ไม่ใช่แค่ศิลปินเกาหลีเท่านั้นที่โดนลอกเลียนแบบ ศิลปินชื่อดังอย่าง Lady Gaga Jennifer Lopez ก็โดนด้วย โดยทาง เจ วาย พี ของเกาหลีใต้ก็ได้ดำเนินทางกฎหมายต่อ Wonder Girl เวอร์ชันกัมพูชา ซึ่งตอนนี้ก็จบลงเพียงแค่การเตือนเท่านั้น และฝ่ายกัมพูชาก็รีบถอยทันที อ้าว สรุปที่เราไม่ค่อยเห็นการก๊อปปี้เพลงเกาหลีอีกในช่วงนี้ นั่นก็คือโดนทางค่ายเกาหลีไปฟ้องมาแล้วนั่นเอง
คิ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 
I want Nobody wants you. I want nobody, nobody.
งั้นเรามาปิดท้ายด้วยเพลงต้นฉบับที่มาจากประเทศลาว อย่างเพลงนี้ ลองฟังดูว่าเพื่อนๆคุ้นๆกับทำนองเพลงนี้หรือเปล่า
ចូលឆ្នាំថ្មី ខ្មែរប្រុសស្រីឆាប់រូតរះ
สิบห้าปี ที่ไต้เฮา ทางแดนดิน
ใช่แล้วแหละ มันคือเพลงไทยดำลำพันที่รากของเพลงนี้มาจากทำนองเพลงพื้นบ้านของลาว โดยมาจากกลุ่มไทดำที่มีพื้นฐานมาจากแคว้น สิบสอง จุไทย ปัจจุบันคือทางตอนเหนือของเวียดนามและลาว โดยชาวไทดำก็ได้อพยพมาอยู่ฝั่งลาวและฝั่งไทย จึงทำให้ดนตรีและทำนองแพร่กระจายทั้งในฝั่งของลาวและไทย นั่นจึงไม่แปลกที่ทำให้ลาวและไทยมีเพลงเพลงนี้ทั้งสองประเทศ เพราะบรรพบุรุษของเพลงนี้ก็คือชาว Tai dำ
สิบห้าปี ที่ไต้เฮา เสียแดนเมือง
แต่จู่ๆมันก็มีเพลงทำนองคล้ายกันมาจากเพื่อนบ้านมาเคลมเมโลดี้ซะอย่างนั้น
ចូលឆ្នាំថ្មី ខ្មែរប្រុសស្រីឆាប់រូតរះរៀបចំផ្ទះ
แต่แอดก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่เพราะเพลงไทยอีสานอย่างผัวเก่าจากสอนสินชัยในเวอร์ชันเขมรที่เอาเมโลดี้ไปร้องก็คนคนนี้นี่แหละ
ผัวเก่าคนนี้นั้น
ព្រះអើយប្រពន្ធខ្ញុំ
ทุกวันยังคือนวดเจ้า
នាងយំសុំជួបសង្សារ
คือเก่า บ่ทันมีภัย
ទាំងរោកានៅញាតប្រុសស្រី
เฮ้ยแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็ว่าแหละกระแสก๊อปปี้เพลง Kpop มันหายไปจากวงการของกัมพูชาพอโดนเกาหลีไปฟ้องมานั่นเอง อย่าลืมกดแชร์คลิปคลายเครียดแบบนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้คลายเครียดกันบ้าง ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ